In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านผู้ชมที่เคารพ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นช่วงเวลาของ ห้องสมุดพูดได้ ผมก็จะได้นำประเด็น สำคัญประเด็นหนึ่ง ที่เรามักจะได้ยินได้ฟังกันอยู่เป็นประจำ แต่อยากจะได้ นำเรียนเสริมเพื่อ ให้เราได้เกิดความเข้าใจในข้อปฏิบัติ สำหรับเรื่องนั้นก็คือ เรื่องเราจะ ทำอย่างไรเมื่อดุอาแล้วพระองค์จะทรงรับ หรือบางคนอาจจะมีคำถามว่า ทำไมเราดุอาไปแล้ว พระองค์ไม่ทรงรับ ตรงนี้ก็อยากจะได้ทำความเข้าใจกับท่านทั้งหลายว่า ไม่ใช่พระองค์ไม่ทรงรับแต่การรับของพระองค์นั้น บางทีเราไม่ทราบ ว่าพระองค์ทรงรับและตอบให้กับเราแล้ว บางครั้งเราก็มีความเข้าใจว่า เราเนี่ยได้ กระทันหันหรือว่าด่วนเลยเมื่อเราขอไปแล้วพระองค์ก็ทรงตอบไปเห็นชัดๆอย่างนี้ก็มี แต่บางคนก็มีความเข้าใจ ว่าอย่างน้อยที่สุดเมื่อเราขอไปแล้ว ก็ทำให้เราได้ผลบุญคือหัวใจในผูกพันกับพระองค์ไม่ไปผูกพันกับสิ่งอื่น มีอะไรแล้วก็ขอต่อพระองค์เราก็ได้บุญแล้วเพราะเรามีความหวังต่อพระองค์เพราะความหวังนั้นก็ถือว่าเป็นอิบาดะห์ ฉะนั้นเรามีความหวังต่อพระองค์แล้วเราก็ขอต่อพระองค์ส่วนพระองค์จะตอบแทนให้กับเราช้าเร็วอย่างไรนั้น เราก็มอบหมายอย่างพระองค์นั่นเองแต่ให้มีความมั่นใจว่าพระองค์จะทรงตอบแทนให้กับเรา ฉะนั้นเราอยากจะ ได้ในสิ่งที่เราขอไปเราก็มาดูกันนะครับมีนักวิชาการหลายท่านได้ชี้นำให้กับเรา ในเรื่องการที่ว่า เราจะต้องหลีกเลี่ยงหรือว่าในสิ่งที่ว่า ต่างๆต่อไปนี้เมื่อเราขอแล้วพระองค์จะทรงรับดุอาเรานะครับ ฉะนั้นอยากจะได้เรียนกับท่านทั้งหลายนะครับ ในเรื่องที่ว่า เราจะเป็นคนที่ขอดุอาแล้วอัลลอฮ์ทรงรับนะครับ ฉะนั้นอยากจะขอฝากนี้นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ว่า วะอิซาซะอะละกะอิบาดีอันนีฟะอินนีกอรีบุนมุญีบุดะวะตัดดาอิซาดะอาน ฟัลยัสตะญีบูลีวัลยุมินูบีละอัลละฮุมยัรชุดูน ซึ่งมีความว่า และเมื่อบ่าวของฉันถามเจ้าถึงฉัน มูฮัมหมัดจงตอบเขาเถิดว่าฉันอยู่ใกล้ฉันจะตอบรับคำวิงวอนของผู้ที่วิงวอนเมื่อเขาวิงวอนต่อฉัน ดังนั้นจงให้พวกเขาตอบสนองคำบัญชาของฉันและศรัทธาต่อฉันเพื่อที่พวกเขาจะได้อยู่ในหนทางที่เที่ยงธรรม ครับท่านผู้ชมที่เคารพ จากอายะห์อัลกุรอานอายะห์นี้ก็แน่นอนเหลือเกินว่าพระองค์นั้นอยู่ใกล้กับเราและเมื่อเราขอแล้วพระองค์ก็จะทรงตอบรับในคำที่เราได้ขอแต่ขอให้เรานี้เป็นผู้ที่ตอบรับคำบัญชาของพระองค์ เมื่อเราตอบรับคำบัญชาของพระองค์คือปฏิบัติตามพระองค์แล้วพระองค์ก็จะตอบสนองในการขอของเรานั่นเอง นี่ก็คือเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าเรื่องของดุอาเนี่ยเราก็ต้องขอนะครับบางคนจะมีความเข้าใจว่ากลุ่มนั้นไม่ดุอากลุ่มนี้ไม่ดุอาไม่ใช่ แต่การดุอานี่บางคนก็ดุอาตามเหตุการณ์หรือวาระนั้นวาระนี้ที่มีตัวบทมาจากหะดีษของท่านนบีก็ขอบางคนก็ขอทั่วไป ก็แล้วแต่นะครับอันนี้ถ้าเป็นดุอาที่มีร่องรอยมาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรืออายะห์กุรอานที่บ่งบอกเอาไว้อันนั้นก็จะชัดเจนนะครับแต่ส่วนดุอาที่ใครจะวิงวอนด้วยกับ ความต้องการของตัวเองที่จะใช้ถ้อยคำอย่างไรอันนี้ก็ไม่ได้เป็นที่ข้อห้ามอะไรแต่ให้ขออยู่ในเงื่อนไขของดุอาก็แล้วกัน และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้อีกอายะห์หนึ่งว่าวะกอละร็อบบุกุมุดอูนีอัสตะญิบละกุม และพระผู้อภิบาลของพวกเจ้าได้กล่าวว่าพวกเจ้าจงวิงวอนขอต่อฉันแล้วฉันจะตอบรับคำวิงวอนของพวกเจ้า นี่พระองค์ยืนยันเลยนะครับว่าเราขอพระองค์จะตอบรับแต่นี่มีหลายคนตั้งคำถามมาว่าทำไมเวลาเราขอแล้วเนี่ยพระองค์ไม่รับไอ้คำว่าไม่รับนี่เราอย่าได้ปฏิเสธเลยเราเป็นเพียงว่าที่ว่าพระองค์ไม่รับนั่นคือพระองค์จะรับอาจจะช้าหรืออาจเราจะไม่ทราบพระองค์ทรงรับอยู่ตลอดเวลานะครับแต่นี่มีคนหนึ่งนะครับเป็นนักวิชาการสำคัญมีผู้คนที่ถามเขาคือท่านอิบราฮิมบินอาดัมเนี่ย มีคนถามเขาว่าทำไมเราวิงวอนคือดุอาแล้วเนี่ยไม่ถูกตอบรับ ท่านอิบราฮิมบินอาดัมนี่ตอบยังไงตรงนี้สำคัญนะครับก็อยากจะได้นำเรียนกันทั้งหลายว่าถ้าเราต้องการที่จะได้ตอบรับ จากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเรื่องดุอาเนี่ยก็ดูต่อไปนี้แต่ว่าสาเหตุจากที่ไม่ถูกตอบรับมันก็มี สาเหตุจากที่ไม่ถูกตอบรับนี้เนื่องมาจากที่ เราขอไปนั้นพระองค์ไม่ทรงรับนี้ ท่านอิบราฮิมบินอัดฮัมนี้ก็ได้ ตอบอย่างนี้นะครับที่ไม่ถูกตอบรับเพราะหัวใจของพวกเจ้านั้นตายด้าน หมายความว่าหัวใจของคนขอนี่ตายด้าน ตายด้านยังไง พวกเขาคือผู้คนทั้งหลายที่ถามอิบราฮิมบินอัดฮัมก็ถาม ว่าแล้วอะไรทำให้หัวใจของพวกเราเนี่ยตายด้าน ถ้าคนที่มีหัวใจตายด้านเนี่ยจะดุอาแล้วอัลลอฮ์ไม่รับ และสาเหตุที่ทำให้หัวใจตายด้านเนี่ยมีอะไรบ้าง ท่านอิบราฮิมบินอัดฮัมนี่ได้ตอบมีอยู่10ประการด้วยกัน มีอยู่10ประการด้วยกันนะครับใน10ประการนี่ถือว่าเป็นหัวใจตายด้านของคนคนเรา นะครับประการที่1พวกท่านรู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่พวกท่านไม่ยอมเชื่อฟังและปฏิบัติตามพระองค์ นี่เขาเรียกเป็น หนึ่งในจำนวน10ประการที่เป็นคนหัวใจตายด้าน เรารู้จักอัลลอฮ์ดีอัลลอฮ์องค์เดียวอัลลอฮ์ผู้ทรงสร้างเราทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เราไม่เคยปฏิบัติตามหรือว่ายอมรับในคำสั่งของพระองค์เลย ถามว่าทุกวันเนี่ย ใครไม่รู้บ้างว่าเราทรงสร้างเรามุมินทุกคนรู้แม้กระทั่งกาเฟรก็รู้พระเจ้าทรงสร้าง แต่ในขณะเดียวกันว่า ผู้ที่เชื่อว่าอัลลอฮ์มีอัลลอฮ์ทรงสร้างเราแต่เขาไม่ยอมเชื่อฟังปฏิบัติตามพระองค์นี่เรียกว่าเป็นคนที่หัวใจตายด้าน และคนที่หัวใจตายด้านนี่แหละที่จะดุอาแล้วพระองค์ไม่ทรงรับนี่คือข้อที่หนึ่งเราเป็นคนหัวใจตายด้านหรือไม่นะครับ ประการที่สอง พวกท่านรู้จักรอซูล รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่พวกท่านไม่ยอมปฏิบัติตามแบบฉบับของท่านรอซูล นี่แหละครับสำคัญมากเรารู้จักรอซูลดี เรามักจะรู้จักกันในลักษณะของท่านรอซูล4ประการไม่ว่าจะเป็นอามานะฟะตอนะหรือว่าในเรื่องของตับลีก นะอะไรต่างๆเหล่านี้4ประการเนี่ยเรารู้ดีรู้ลักษณะนบี เรารู้จักนบีเป็นลูกใครลูกเต้าเราใครรู้หมดมีลูกกี่คนภรรยากี่คนรู้ละเอียดแต่ในขณะเดียวกันไม่ยอมปฏิบัติตามแบบฉบับของท่านนี่ก็เรียกเป็นคนที่หัวใจตายด้านนะครับ ประการที่สาม คนที่หัวใจตายด้านก็คือ พวกท่านรู้จักอัลกุรอานแต่พวกท่าน ตรงนี้สำคัญมากนะครับอัลลอฮ์บอกไว้มากมายก่ายกองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของละหมาดจ่ายซะกาตถือศีลอดอะไรอัลลอฮ์ก็บอกไว้ในกุรอานและดำเนินชีวิตมากมายอะไรฮาลาลอะไรฮารอม อัลลอฮ์บอกไว้มากมายแต่เราไม่เคยปฏิบัติตามในอัลกุรอานเลยถือได้ว่าเราเป็นหัวคนที่หัวใจตายด้าน และเมื่อเราเป็นคนที่หัวใจตายด้านแล้วเราดุอาต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะไม่ทรงรับ ข้อที่สี่ พวกท่านบริโภคคือเนี้ยมา บริ ยขอบคุณพระองค์ ต่อความโปรดปรานต่างๆเหล่านั้นเลย คือเราเนี่ยบริโภคในสิ่งที่พระองค์ได้ทรงประทานให้ แต่ในขณะเดียวกันเราไม่เคยขอบคุณพระองค์เลย ที่พระองค์ได้ทรงประทานไอ้ริสกีต่างๆให้กับเราเนี่ยมากกว่าโปรดปรานตายกับเรานี่แหละถือว่าเราเนี่ยเป็นคนที่หัวใจตายด้าน และคนที่หัวใจด้านนี้ก็ทราบกันครับว่า ดุอาพระองค์ก็จะไม่ทรงรับ ประการที่ห้า พวกท่านรู้จักสวรรค์แต่พวกท่านไม่เคยแสวงหามันเลย สวรรค์เนี่ยอัลลอฮ์จะตอบแทนให้กับคนทำความดีอย่างนั้นอย่างนั้นพระองค์ได้บอกเอาไว้ และในสวงสวรรค์นั้นมีสิ่งที่จะตอบแทนหลายสิ่งหลายอย่างที่ดวงตาไม่เคยเห็นหูไม่เคยยินอะไรต่างๆนี่มากมาย พวกท่านรู้จักดี แต่ว่าในขณะเดียวกันว่าแนวทางที่จะไปสู่สวรรค์นี่พวกเราไม่เคยที่จะแสวงหากัน ว่าทำอย่างไรจะได้สวรรค์ ทำอย่างไรจะเดินไปทางไหนจะได้เข้าสวรรค์เราไม่แสวงหาแต่เราเพียงแต่รู้เองสวรรค์นั้นเป็นยังไง นะครับ ข้อที่6พวกท่านรู้จักนรกแต่พวกท่านไม่เคยหลบหนีมันเลย นี่เขาพูดดีมากเลยครับรู้จักนรกดี ว่านรกเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นสถานที่ที่ทรมาน108 1,900ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรในไฟก็ดีทรมานอย่างนั้นทรมานอย่างนี้ ความลำบากยากเข็ญ108 1,900รู้จักดี บางคนก็เลยเถิดไปด้วยซ้ำ แต่ในขณะเดียวกัน อิบราฮิมบินอัลฮัมก็ได้บอกว่าพวกท่านรู้จักนรกดีแต่พวกท่านไม่เคยหลบหนีมันเลย เวลาเดินเดินเผชิญหน้ากับนรกตลอด เดินแนวทางไปสู่นรกตลอดไม่ว่าจะดื่มเหล้า สุรายาเมาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนินทาด่าว่าล้วนแหละเป็นแนวทางไปสู่ไฟนรกทั้งนั้น แล้วก็รู้จักนรกดีแต่ก็ไม่เคยหนี ประการที่7พวกท่านรู้จักชัยฏอนมารร้ายแต่พวกท่านไม่เคยต่อสู้กับมันเลยแต่กลับคล้อยตามมันอีกต่างหาก ถามว่าชัยฏอนเนี่ยมันเป็นตัวล่อลวง ว่าเวลาเราเรียกร้องให้ทำความดีชัยฏอนก็ดึงเป็นเรื่องชั่ว นี่คือมันเนี่ยเป็นศัตรูกับเราอย่างแจ้งชัด อารูวุมุบีนเป็นศัตรูอย่างแจ้งชัดเลยกับเราแต่เรากลับ ไม่เคยที่จะต่อสู้กับมันว่าจะให้อยู่ตรงกันข้ามและกลับไปคอยตามมันอีกนี่แหละหัวใจตายด้านนะครับ ข้อที่8พวกท่านรู้จักความตาย แต่พวกท่านไม่เคยเตรียมตัวตายเลย ก็แสดงว่า เราในเรื่องตายเนี่ยทุกคนยอมรับทุกคนรู้จักดีว่าจะต้องตายไม่ว่าจะเป็นเราหรือจะเป็นใครก็ตามตายกันหมด รู้ในเรื่องตายแต่ว่ามีใครกี่คนที่จะเตรียมตัวในเรื่องตาย เตรียมตัวในเรื่องตายนั้นก็คือหมายความว่าเตรียมเสบียงที่จะไปตอบคำถามของอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์ เพราะโลกนี้เป็นโลกแห่งการกระทำก็คือเตรียมตัวสะสม ในสิ่งที่ดีงามเอาไว้เพื่อที่จะเป็นเสบียงให้กับเราในวันกิยามะห์เหมือนกับตักวา ฟะตะซะวะดูฟะอินนะค็อยรัซซาดิตตักวาพวกเจ้าจงตระเตรียมเสบียงไว้เสบียงที่ดีที่สุดนั่นคือการยำเกรงต่ออัลลอฮ์ ฉะนั้นเราเตรียมกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ข้อที่ 9นะครับพวกท่านฝังคนตายแต่พวกท่านไม่เคยจำเป็นอุทาหรณ์บ้างเลย เวลาไปฝังคนตายเนี่ยว่าเราเนี่ยจะต้องตาย เราจะต้องจากโลกนี้ไปไอ้สิ่งที่เราสะสมเอาไว้สิ่งที่เรากอบโกยไว้ไปไม่ใช่เรื่องดีอย่างเดียวไปโกงเข้ามาอะไรเข้ามาเนี่ยและทุกคนก็ต้องตายจะต้องไปถูกสอบสวนอยู่ในอาลัมบารซักมาเลกาก็จะมา สอบสวนและไปในวันกิยามะห์อีกเกิดขึ้นมาใหม่อีกอัลลอฮ์ก็ให้มาเลกามาสอบสวน แต่ว่าเราไม่เคยจำเป็นอุทาหรณ์เลยว่าทุกคนต้องตายเช่นเดียวกันนะครับนี่ก็คือข้อที่9นะครับ ส่วนข้อที่10พวกท่านละเลยต่อข้อบกพร่องของตัวเองแต่พวกท่านกลับไปหมกมุ่นอยู่กับข้อตำหนิของชาวบ้าน ตรงนี้สำคัญนะครับ หมายความว่าคนเราเกิดมาเนี่ยข้อบกพร่องของตัวเองนี่ไม่เคยจะดู ไม่เคยดูความผิดของตัวเองเลยว่าตัวเองในผิดอะไรต้องแก้ไขเรื่องอะไร แต่กลับไปคนนั้นไม่ถูกคนนี้ไม่ถูกคนนั้นก็ทำผิดคนนี้ก็ทำผิดไปหมด บางคนนะครับผมเคยยกตัวอย่าง ที่นู้นก็ไม่ถูกที่นี่ก็ไม่ถูกมัสยิดนู้นก็ไม่ถูกมัสยิดนี้ก็ไม่ถูกอายุจะ80แล้วยังหามัสยิดเข้าไม่ได้เพราะไม่มีใครถูกสักที่เดียว แต่ว่าลืมดูไปว่าไอ้ที่บกพร่องจริงๆไอ้ที่ไม่ถูกจริงนั้นคนอื่นหรือว่าตัวเรา ฉะนั้น บางคนเนี่ยมักจะ รู้เรื่องของคนอื่นหมดทุกเรื่องแต่ไม่รู้อยู่เรื่องเดียวคือเรื่องของตัวเอง ฉะนั้นความผิดของตัวเองนี่ไม่ค่อยจะรู้เรื่องแต่ว่าความผิดของคนอื่นรู้หมดใครไปแอบทำอะไรที่ไหนรู้ละเอียดแต่ตัวเองมีความผิดมากน้อยแค่ไหนไม่เคยรู้นี่ก็คือเป็นข้อที่เราจะต้องหลีกห่างเพื่อที่เราจะได้รับการตอบรับจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเรื่องของดุอา นะครับ แล้วก็ส่วน อีกข้อหนึ่งที่อยากจะได้เรียนกับท่านทั้งหลายนะครับว่า เงื่อนไขของการที่เราจะวิงวอนดุอาเนี่ยมันมีอยู่7ประการด้วยกันก็อยากจะได้นำเรียนกับท่านทั้งหลายนะครับ ก็คือ1มีความพยายามอ้อนวอนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราอ้อนวอนอยู่ตลอดเพราะว่าเราขอต่ออัลลอฮฺเราอย่าไปนึกว่านี่เราขอมาหลายหนแล้วเดี๋ยวอัลลอฮฺจะไม่พอใจไม่ใช่ยิ่งขอเท่าไหร่นั้นเป็นยิ่งดีเราขอต่ออัลลอฮฺอยู่ตลอดเวลามันทำให้ตัวเรานี่ก็ดีด้วยเพราะว่าเราจะได้หัวใจนี่ผูกมัดกับพระองค์เกี่ยวพันกับพระองค์อยู่ตลอด และอีกข้อหนึ่งนะครับที่เรา ควรก็คือมีความกลัวต่ออัลเลาะห์มีความยำเกรงมีความกลัวต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับเราขอต่ออัลเลาะห์นี่เรามีความกลัวพระองค์อยู่ตลอดประการที่สามมีความหวังในพระองค์ ความหวังนี่เป็นอิบาดะห์นะครับหวังต่อพระองค์ว่าพระองค์จะทรงตอบให้กับเราที่เราขอไป ข้อที่สี่ มีความต่อเนื่องสม่ำเสมอคือไม่รีบร้อนโดยบอกว่าฉันขอแล้วแต่ไม่ได้รับการตอบสนองอย่าได้ไปคิดอย่างนั้น เราก็ต้องขออย่างต่อเนื่องขอไปเรื่อยๆมันนึกว่าขอแล้วไม่ได้ไม่ขอแล้วอันนี้ไม่ใช่นะครับ ข้อ5มีความอ่อนน้อม นบนอบต่อพระองค์ก็คือในขณะที่เราขอนั้นเราก็ต้องแสดงอาการที่เรานอบน้อมต่อพระองค์ให้ได้นะครับข้อที่6ขอให้คนทั่วไปด้วยคืออย่าขอให้เฉพาะตัวเองโดยเฉพาะผู้ที่เป็นอิหม่ามหรือผู้นำเราต้องขอและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนอื่นด้วยจึงใช้คำว่า ในพวกเรานะครับลักษณะเช่นนี้ก็จะเป็นการดี ข้อที่7อย่าบริโภคของฮารอมคือของต้องห้ามตามหลีกเลี่ยง รับดุอาของเราฉะนั้น ในเรื่องที่ว่าคนหัวใจตายด้านขอดุอาแล้วอัลเลาะห์ไม่รับจะมีอยู่10ประการ ก็นำเรียนไปแล้วแล้วก็ส่วนที่ การที่เราจะขอดุอาเป็นมีเงื่อนไขของการขอดุอานั้นก็คือมีอยู่7ประการนะครับดังที่เรียนจบไปเดี๋ยวนี้นะครับฉะนั้นหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเรานี่ก็คงจะได้หลีกเลี่ยงในสิ่งที่พระองค์ไม่ทรงรับแล้วก็หันมาว่าเราควรจะขอกันลักษณะใดนะครับก็ได้นำเสนอไปแล้วเพราะเรื่องดุอานี่เพราะทำให้เราได้ใกล้ชิดกับพระองค์นะครับ เราพูดทุกครั้งเนี่ยโอ้อัลลอฮ์โอ้อัลลอฮ์ก็แสดงว่าเราใกล้ชิดกับพระองค์มากแล้วก็เรานี่จะได้ยืนยันว่าไม่มีใครอีกแล้วนอกจากพระองค์เท่านั้นที่จะทรงประทานให้กับเราเราจะไม่ขอต่อสิ่งอื่น ที่เป็นการตั้งภาคีหรือขอต่อสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้เราได้ประสบผลสำเร็จอันนี้ก็จะได้หมดไปเราก็มุ่งต่อพระองค์แต่เพียงผู้เดียวแล้วก็มีความหวังนะครับขอต่ออัลเลาะห์นี่อย่าได้ขอแบบสนองนี่ว่า แล้วแต่พระองค์จะให้หรือไม่ให้ก็แล้วแต่อย่าได้พูดอย่างนั้นพูดว่าหวังว่าพระองค์จะได้ทรงประทานให้กับเรามีความหวังเพราะความหวังจากพระองค์นั้นเป็นอิบาดะห์ที่เราได้ขอ การดูอาก็เป็นอิบาดะห์เช่นเดียวกันฉะนั้นในเรื่องของดูอานี่เราอย่าได้ไปพูดอะไรที่ว่า กลุ่มนั้นขอกลุ่มนี้ไม่ขอขอกันทุกกลุ่มนะครับเรื่องดูอาแต่ในขณะเดียวกันว่าใครจะขอในลักษณะใดขอแบบดูอาแบบมะซูเราะห์หรือว่าแบบที่มีแบบอย่างมาจากท่านนบีหรือว่าดูอาที่เราจะแต่งขึ้นเองหรืออะไรก็ตามมันย่อมจะมีข้อแตกต่างกันฉะนั้นอยากจะได้นำเรียนกับท่านทั้งหลายว่า บางคนก็ขอตามที่นบีได้ ดูอาโดยตรง ตรงช่วงไหนนบีอ่านดูอาอะไรช่วงไหนนบีขอด้วยดูอาบทไหนก็เอาเฉพาะบทเฉพาะบทอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องการให้ตรงกับท่านนบีทำแต่ก็หลายท่านว่าเราจะอ่านตอนไหนก็ได้อะไรก็ได้อ้าวก็แล้วแต่อันนี้ก็เป็นเรื่องที่พวกเรามีความเข้าใจกันไปนะครับ สำหรับในวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับอินชาอัลลอฮ์เราคงจะได้พบกันในตอนต่อไปนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะลิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.